สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 7 เดือน 7 พ.ศ. 66 เนาะเข้าตั้งแต่รอบงวดวันที่ 1 เดือน 7 นะคะ เข้ามา 1 2 3 4 5 6 งวดแล้วนะคะแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ สูตรคือร้อยบนบวก 10 ล่างเล่นปัก 10 บนนะปัก 10 บน ถ้าเล่นในโปรแกรมก็คือกดบนรูดหน้านะคะปัก 10 บนกดบนรูดหน้า ก็เข้ายาวๆเลยเนาะสำหรับคนที่มีโปรแกรม ก็ยกตัวอย่างเช่น งวดวันที่ 6 เดือน 7พ.ศ. 66 ก็จะเอางวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 5 เดือน 7พ.ศ. 66 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 3 บวก 10 ล่าง หลัก 10 ล่างก็คือ 4 3 บวก 4 ได้ 7 นะคะ เราจะลงทุนงวดวันที่ 6 เดือน 7พ.ศ. 66 นะคะ ก็เอา 7 แล้วก็นับเพิ่มไปให้ได้ 5 ตัวมี 7 8 9 0 และก็เลข 1 เอาไปเล่นปัก 10 บนก็คือกดบนรูดหน้านะคะ ข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะเมื่อวันที่ 6 เดือน 7 ออก 7 9 8 4 8 ปัก 10 บนออก 9 นะคะ 9 เข้าต่อไปงวดวันนี้เลยวันที่ 7 เดือน 7 ก็จะเอางวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 6 เดือน 7 มาคำนวณ ร้อยบนก็คือ 7 บวกหลัก 10 ล่างก็คือ 4 นะ7บวก4ได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 มานับเพิ่มไม่ได้ 4 ตัว มี 1 2 3 4 5 เอา 5 ตัวนี้ไปเล่นปัก 10 บน กดบนรูดหน้าจะอยู่ที่ 50 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาท ใช้ทุน 50 บาทนะคะ เราสามารถตัดลดต้นทุนได้นะคะ ให้เหลือสัก 4 ตัวหรือ 3 ตัวก็ได้อย่างเช่นเราจะเช็ค 3 รอบเนาะ รอบเช็ค 3 งวด เช่น งวดวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 เราจะลงทุนงวดวันที่ 5 นะคะ ก็คือปัก 10 บน งวดวันที่ 2 ก็คือเลข 2 2 เข้าทำสัญลักษณ์ไว้ งวดวันที่ 3 ปัก 10 บนก็คือ 9 9 เข้าทำสัญลักษณ์ไว้ งวดวันที่ 4 ปัก 10 บนคือ 8 8 เข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราจะลงทุนงวดวันที่ 5 นะคะ ตำแหน่งไหนไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้น ตำแหน่งที่ 1 ไม่เข้านะคะ ตำแหน่งที่ 3 ไม่เข้า ตำแหน่งที่ 4 ไม่เข้านะคะ ก็จะเหลืออยู่ 2 ตัวคือเลข 0 กับเลข 3 นะคะ เอาไปเล่นปัก 10 บน เอา 2 ตัวนี้ไปเล่นก็จะอยู่ที่ทุนอยู่ที่ 20 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาท ใช้ทุน 20 บาทนะคะ ทีนี้สิ่งที่ตามมาคือความเสี่ยงนะ แอดแนะนำว่าให้เลือกสุ่มตัดเอาตัดออกสัก 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ดูทุนของตัวเองเนาะ ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 1 นะคะงวดวันที่ 5 ออก 3 9 7 4 9 เนาะ ปัก 10 บนคือ 9 ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 1 คือเลข 9 เราก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 3 คือเลข 1 เราก็จะได้ ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 4 คือเลข 2 เราก็จะได้นะคะ ก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการนำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ